หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับ คลิปนี้ผมขออนุญาตมาแบบ basic basic หน่อยละกัน เพราะว่าอ่ายังมีการพูดที่ยังไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะครับผมขออนุญาตมาพูดในเรื่องของ Cypher นะครับ agent ที่เก่งที่สุดในปัจจุบันสำหรับผมนะครับแล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เมื่อเทียบกับตัวอื่นเนี่ยมันเก่งยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกนะครับแต่ทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเพียงเท่านั้นนะครับเก่งที่สุดของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันบางคนอาจจะคิดว่า เค เจ เก่งที่สุดอันนี้ก็ไม่ผิดสามารถที่จะมาแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาในวันถัดๆไปถ้าพร้อมกันแล้ว let's go ครับทุกคน
ผมมีร้านเติมเกมราคาถูกแถมปลอดภัยมาแนะนำทุกคนด้วยนะครับ นั่นก็คือร้าน Mello Topup บริการเติมเกมราคาถูกทั้ง พี ซี Mobile รวมกันมากกว่า สิบ เกม และแน่นอนมี Valorant ด้วยนะครับ หากสนใจอยากเติมก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ไปที่ แอท Mello Topup อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนต้อง Mello Topup ครับผม
ต้องขอกล่าวสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับมากับช่อง FEONYX นะครับหลังจากที่หายไปเกือบสองอาทิตย์นะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับไปพักเสียงมานะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องฟิล์มนะครับที่ subscribe เข้ามาเป็นเดือนที่ สิบสาม สิบสี่ แล้วถ้าจำไม่ผิดนะครับต้องขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับผมที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับอ่ะโอเคคลิปนี้ผมจะมาพูดเป็นตัวของ Sentinel นะครับในตัวของ Cypher นั่นเองเป็นตัวที่เก่งที่สุดในปัจจุบันสำหรับผมแล้วก็ครบเครื่องมากที่สุดแล้วในตำแหน่ง Sentinel นะครับสามารถที่จะเล่นได้ทุก map เลยก็ว่าได้นะครับไม่มีใครเอาเขาลงจริงๆนะปัจจุบันนะครับอ่ะแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับต้องขออธิบายก่อนว่าตำแหน่ง Sentinel เนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีตั้งรับซะเป็นส่วนใหญ่หรือว่ามีความสามารถเน้นไปทางการตั้งรับเป็นส่วนใหญ่นะครับอันนี้คืออิงมาจากข้อมูลของเกมเลยนะครับ Sentinel นะครับจะต้องมี skill การตั้งรับที่ดีมากๆนะครับหนึ่งเลยเนาะสองก็คือความสามารถเสริมของเขาก็คือการกันศัตรูมาตลบหลังเรานั่นเองเวลาที่เราเล่นเป็นฝ่ายบุกนะครับหรือสองเนี่ยต้องมี skill การ flank ที่ดีและ Cypher มีหรือเปล่าไปเดี๋ยวเราไปดูในห้องซ้อมกันนะครับทุกคนเอาละครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องซ้อมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เรามาอยู่กับพ่อหนุ่ม Cypher ของเรานะครับเดี๋ยวเราไปดู skill หลักๆของเขาก่อนละกันนะครับ skill แรกเลยก็คือตัวของกล้อง spy cam นะครับหรือว่า spy camera นั่นเองนะครับนี่จะสามารถติดไว้ส่วนไหนของ site ก็ได้นะครับผมแล้วก็เมื่อเราไม่ได้ใช้งานมันก็จะพรางตัวแบบนี้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนี่มานี่เลยสามารถยิง tag ใส่ศัตรูได้นะครับผมแต่ว่าทุกครั้งที่เราเปิดเนี่ยเปิดใช้งานใช่ปะมันก็จะมีเสียงกล้องนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยอาจจะรู้ตำแหน่งได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะซ่อนไว้ดีแค่ไหนก็ตามแต่บางครั้งเนี่ยเมื่อศัตรู rush เข้ามานะเขาอาจจะไม่ได้แบบสังเกตอะไรเงี้ยก็โดน tag บ่อยหน่อยนะครับในหลายๆด้านนี่ประมาณนี้เลยนะครับสามารถที่จะ combo ใช้กับ skill อื่นได้อย่างเช่นตัวของ Cyber Cage นะครับนี่ตัวนี้ตัวม่านนะครับเราสามารถใช้ Spy Cam นะครับในการเปิดใช้งานนะฮะก็จะเห็นหลายๆครั้งนะที่ Cypher เนี่ยเขายืนเฉยๆใน site แล้วก็ใช้กล้องซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอ่ะก็จะเป็น skill setup ตั้งรอไว้ก่อนนะครับแล้วใช้ spy cam เนี่ยเป็นตัวผสานอีกทีอันนี้คือความสามารถหลักๆของ Cypher นะครับอ่ะ skill ที่มีจุดเด่นที่สุดของ Cypher เนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวของ นี่ลวดหนามฮะ skill Trapwire นั่นเองนะครับผมโอ้มีรัศมีที่ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆหลังจากที่ได้ buff มานะครับและนอกจากนี้เนี่ยไอตัวนี้นะครับผมยังสามารถที่จะติดไว้ส่วนไหนของ map ก็ได้หยิบมาใช้คืนแบบนี้อีกครั้งก็ได้นะครับโดยที่ไม่มี cooldown นะฮะโอ้โหโคตรขี้โกงเลยทีเดียวแต่กล้องเนี่ยเมื่อหยิบกลับมาใช้อ่ะมันจะมี cooldown ประมาณเกือบหนึ่งนาทีไม่ก็หนึ่งนาทีแหละผมจำไม่ผิดนะครับสมมติว่า tag โดนศัตรูนะครับศัตรูก็จะโดน tag นะ นี่เห็นปะเป็นตัวเหลืองๆนะครับจะเห็นทั้งทีมเลยนะครับทีมของเราเนี่ยก็จะเห็นศัตรูทั้งทีมเลยจนกว่าศัตรูเนี่ยมันจะแกะตัว tag ออกนะครับสามารถ tag ซ้ำได้นี่เป็นไงโอ้โหโคตรขี้โกงแค่นี้ก็ขี้โกงแล้วนะฮะนี่คือ skill Trapwire ที่ได้ buff มาใหม่ตอนแรกเนี่ยเมื่อศัตรูติด Trapwire นะครับ Trapwire มันจะถูกทำลายไปเลยนะครับผมแต่ณปัจจุบันมันไม่ถูกทำลายอีกต่อไปนะครับมันจะสามารถ reset ตัวเองกลับมาใช้งานได้อีกจนกว่าศัตรูจะยิงมันทิ้งนะครับ อ่ะไม่ติด แม่ความแม่นนี้อะไรกันเนี่ย นี่ แปะ เห็นปะ จนกว่าศัตรูจะตายหรือว่าทำลายมันทิ้งนะครับ ผมขออนุญาตดูเห็นปะมันกลับมาใช้ได้อีกครั้งนะครับถึงศัตรูจะตายไปแล้วก็ตามนะครับจนกว่ามันจะถูกยิงทิ้งนะครับผมมันก็จะไม่หายไปนะครับนอกจากนี้เนี่ย Trapwire ก็ยังมีความสามารถเสริมด้วยนั่นก็คือสามารถ stun ศัตรูได้นะครับแล้วก็มี damage เพิ่มเข้ามาแปะละห้า damage นะครับโดยประมาณนะโดยประมาณนะครับหลังจากที่อ่าผมได้โดนมาแล้วนะ <laughs> ประมาณห้า damage นะครับผมประมาณนั้นเนาะใครที่เคยตายด้วย Trapwire มาเนี่ยก็ลองมาแชร์กันใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับผมเคยเห็นมาแล้วนะคนที่โดน Trapwire ตายเนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับผมนอกจากนี้ก็ยังมี skill ที่เป็น Neural Theft นะครับ skill ultimate ของเขานั่นเองสามารถที่จะกดใช้เพื่อเปิดเผยตำแหน่งข้อมูลศัตรูได้นะครับว่าศัตรูอยู่จุดไหนของ map นะครับจะ blink สองครั้งนะครับผมโอ้โหขี้โกงมากๆแค่นี้ก็ขี้โกงแล้วอะจริงๆเดี๋ยวผมจะมีการเล่นสาธิตให้ดูด้วยนะครับในเกมจริงๆนะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันท้ายคลิปละกันเดี๋ยวผมขออนุญาตมาเปรียบเทียบกับตัวอื่นก่อนว่ามันมีข้อได้เปรียบตรงไหนบ้างนะครับในตำแหน่งเดียวกันของ Sentinel นะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับเอาละตัวต่อไปที่ผมจะมาพูดถึงนะครับนั่นก็คือตัวของ Deadlock นะครับ Deadlock เนี่ยมีจุดเด่นในเรื่องของการกันศัตรู rush เข้ามาได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเขามี skill เนี่ย Sound Sensor เนี่ย Sonic Sound นะฮะ Sonic Sensor เออ พูดผิดนะครับการกัน flank ของ Deadlock เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแทบเป็นศูนย์เลยก็ได้นะครับมีน้อยครั้งมากที่คนจะติดนะครับเพราะว่าเมื่อเราเดินผ่านเซนเซอร์เนี่ยมันก็จะไม่ทำงานแค่นั้นเลยนะฮะเราแค่เดินผ่านเองนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กหรือว่าชักปืนอะไรขึ้นมานะฮะแค่เดินผ่านแต่ถึงอย่างนั้นนะครับ Deadlock ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นสนุกมากๆสำหรับผมนะผมไปเล่น map Lotus มา Deadlock ก็เป็นตัวหลักต้องใช้เลยใน map Lotus นะครับหรือจะใช้ Cypher ก็ได้เนาะแต่ map Lotus เนี่ยมันจะมีการ rush เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมไอ Deadlock เนี่ยมันก็เลยมีผลค่อนข้างมากนะครับทางเข้าของ site แต่ละ site เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบนะครับ Deadlock ก็เลยได้เปรียบนะโอเค skill หลักๆของเขาเนี่ยก็คือนี่มันจะกาง barrier ออกมาอย่างนี้นะครับศัตรูไม่สามารถที่จะเดินผ่านได้รวมถึงทีมตัวเองด้วยนะครับจนกว่าจะทำลายมันก็จะหายไปจุดหนึ่งเราก็สามารถเดินเข้าไปได้นะครับหรือจะทำลายทั้งอันเลยก็ได้นะฮะ แต่แนะนำนะครับผมอย่าไปยิงนะเสียกระสุนเปล่าจริงๆถ้ามีปืนพกก็ใช้ปืนพกเถอะครับแต่ถ้าใช้ปืนหลักยิงอ่ะผมว่าไม่คุ้มนะครับมันต้องใช้กระสุนที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับแม็กถึงสองแม็กเลยนะครับกว่ามันจะแตกทั้งหมดนะครับ อ่าประมาณนี้ส่วน skill หลักๆเขาช่วยการศัตรู rush เข้ามาได้โคตรดีนะครับสำหรับ skill ตัว barrier เนี่ยนะอ่ะ skill ต่อไปตัวนี้ถูก buff มานะครับอ่ะกว้างขึ้นนะครับตัวนี้จะไม่ถูกยืนอัตโนมัติอีกต่อไป จนกว่าคุณจะแกะออกนะครับตัวนี้เล่นสนุกขึ้นเยอะนะครับช่วยสร้างจังหวะให้เราได้เยอะมากนะครับสำหรับตัวนี้เนาะสร้างความรำคาญให้กับศัตรูได้ด้วยนะครับประมาณนี้ละกันสำหรับตัวของ Deadlock นะครับแล้วก็มี skill ที่เอาตัวรอดในการดวลหนึ่งต่อหนึ่งได้ดี skill ultimate ของเขานั่นเองนะครับเมื่อศัตรูเหลือหนึ่งคนเนี่ยเปิดไปยังไงถ้าแม่นๆนะยังไงก็โดนนะครับผมแต่เราต้องรู้หลักการของว่ามันทำงานยังไงนะครับมันไม่สามารถที่จะยิงทะลุได้นะครับแต่เป็นการยิงสะท้อนเห็นปะเมื่อผมยิงตรงเนี้ยมันก็จะมาโดนตรงนี้เนี่ยเห็นปะมันสะท้อนนะครับผมนี่ นี่ หลายคนยังไม่รู้นะครับในจุดนี้นะตอนแรกๆผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ยิงเอ้ยมันยิงทะลุเลยติดอยู่ตรงเนี้ย <laughs> นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สองนะที่เก่งรองลงมาจาก Cypher สำหรับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันนะครับตัวต่อไปนะครับที่เก่งเป็นอันดับที่สามสำหรับผมนะครับนั่นก็คือ Killjoy นะอันนี้จะแตกต่างจาก Cypher สักนิดหนึ่งนะครับตรง skill ของเขาเนี่ยจะเน้นไปทาง damage เสริมนะครับแต่ Cypher เนี่ยจะเน้นสร้างความรำคาญแล้วก็ดักศัตรูเนาะอันนี้จะเน้น damage เสริมซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเมื่อเราไม่อยากที่จะตั้ง trap แบบ Cypher นะบางทีผมอ่ะคือตั้ง trap ทิ้งไว้เงี้ยแล้วศัตรูมาติด trap ผมก็ไม่ได้มีเวลาหรือว่าโอกาสไปยิงนะเนาะเพราะว่าศัตรูคนอื่นเขาก็ push เข้ามานะครับทำให้ผมเลยคิดว่า เค เจ เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่การ flank ดีนะครับแล้วก็เป็นอีกตัวที่ไม่ต้องมีการวาง trap ที่มันซับซ้อนมากมายนักนะครับคุณแค่ตั้งป้อมปืนไก่นะครับผมเอาไว้ข้างหลังของคุณนะครับมันก็สามารถที่จะการ flank ได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับอ่ะประมาณนี้ถ้าใช้ alarm bot เนี่ยผมว่ามันคนมักจะใช้ป้อมปืนไก่มากัน flank แทนนะครับเมื่อมันเจอศัตรูมันก็จะยิงอะไรเงี้ยนะเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ยมีศัตรูอยู่ข้างหลังนะเราต้องระวังไว้นะครับแต่ทั้งเนี้ยมันก็มีข้อเสียอยู่นั่นก็คือบางทีศัตรูอาจจะ fake ก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้อย่างน้อยเราก็ได้รู้เนาะว่าศัตรูมาข้างหลังนะครับแต่ถ้าเอาชัวร์ๆเลยนะครับผมถ้า site มันไม่ได้ไกลมากอะไรเงี้ย alarm bot ก็ช่วยได้นะครับผมประมาณนี้นอกจากนี้ก็มี skill ในการศัตรูกู้ spike นะครับหรือจะสร้าง damage จุดอื่นๆก็ได้วางรอ set up ศัตรูและแล้วก็ใช้ combo เกี่ยวกับตัวของ alarm bot นะครับเมื่อศัตรูเดินมาปุ๊บเนี่ยก็เปิดมีหลายครั้งนะครับที่ตายเพราะว่า nano swarm <laughs> เรามักจะเห็นกันบ่อยๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ย Killjoy จะใช้การ fight บุกก็ดีนะครับ fight กันก็ได้พอสมควรนะครับนี่ fight บุกก็จะกางม่านนะครับผมทำให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปใน site ได้ง่ายขึ้นเนาะหลายๆ map เนี่ยเราจะเห็นว่า Killjoy ก็จะมีบทบาทสำคัญนะครับโดยเฉพาะตัวของ Fracture เนาะ Fracture เนี่ยถูกเอาออกไปนะครับแต่ถ้าเอากลับมาเนี่ย Killjoy เนี่ยแทบจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เจอได้บ่อยมากๆใน Fracture นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สามสำหรับผมนะหากใครไม่อยาก set up skill แบบ Cypher ไม่ต้องมาดูกล้องตลอดเวลาอะไรเงี้ย Killjoy ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับคือตั้งไว้แล้วก็สามารถไปยิงศัตรูได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะโอเคเรามาอยู่ในตัวของ Sage กันบ้างนะครับตัวนี้จะกัน flank ได้ น้อยมากๆหรือแทบจะไม่ได้กัน flank เลยนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเอาไปตั้งเพื่อสร้างจังหวะให้เพื่อนซะมากกว่านะครับสามารถ slow ศัตรูได้ heal เพื่อนได้นะครับผมแล้วก็ชุบเพื่อนได้นะสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น support นะที่มือใหม่หลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะเล่นนะครับหรือว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะยิงได้ในวันนั้นๆนะครับอยากมีส่วนร่วมกับเพื่อนหรือว่าสามารถ support เพื่อนได้ Sage คือคำตอบนะครับแต่ทั้งนี้ก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้ทุก map นะอย่างเช่นตัวของ map Breeze นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้แบบมีประสิทธิภาพมากนักนะครับถามว่ามันกันศัตรูแบบว่า push เข้ามาได้ไหมได้นะฮะแต่ว่าถ้าใช้ตัวอื่นมันก็จะดีกว่าไงเออประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวของ Sage นั่นเองนะฮะโอเคปะเดี๋ยวเราไปดูในเกมจริงๆกันบ้างนะครับว่า Cypher ของเราเนี่ยจะเก่งจริงสมคำล่ำลือแบบที่ผมบอกหรือเปล่าถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยครับทุกคนอ่ะตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกมไปที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็สลับฝั่งไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมาเล่นฝั่งกันให้นะครับผมทุกคนดูว่า Cypher เนี่ยเขาสามารถกันได้ดีแค่ไหนนะผมจะอันนี้ให้แต่ทีมเขามี เค โอ นะครับประสิทธิภาพของ Cypher ก็อาจจะลดลงเล็กน้อยเล็กน้อยนะโอเคผมวางอาจจะไม่ถูกต้องทีเดียวนะครับผมถ้า rush เข้ามาเนี่ยศัตรูจะไม่ค่อยที่จะแบบว่าสนใจกล้องตัวนี้สักเท่าไหร่นะครับผมก็มายืนรอตรงนี้เลยโอเคไม่โดนเรานะยัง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 เดี๋ยวกูดูให้เพื่อนระเบิดระเบิดอ่าโดนเห็นปะเห็นหมดเลยอ่ะทางไซอ่ะนี่เราไว้ใจเพื่อนนะอันนี้คือคือเราไว้ใจเพื่อนให้ยิงนะ
One enemy remaining. Spike down C.
เห็นปะเห็นปะมันแบบว่าถ้า site ไหนมี Cypher อ่ะมันจะเข้ายากมากๆเลยเว้ยไม่ว่าจะ map ไหนก็ตามนะครับอันนี้คือไม่ต้องไปทำตามก็ได้ไปช่วยเพื่อนยิงก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนยิงได้นะก็ปล่อยให้เพื่อนยิงไปแล้วเราก็หาข้อมูลเท่าที่จะทำได้ถ้าไม่เห็นตัวศัตรูเนี่ยเราก็เดินออกไปนะครับไม่ใช่ว่าดูกล้องตลอดเวลาจนเพื่อนตายหมดเนาะมันเป็นการเบ็ดเพื่อนไม่ดีนะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะสำหรับการเล่น Cypher นะครับ
Ah, this is a nice spot. This goes here. Yes, this should do. Here. Cage triggered. Tripwire destroyed. Here. Camera taken out. Tripwire destroyed. I must cage triggered. Here. I must wait a moment. Where is everyone hiding? Three out of five.
Here. Here. One enemy remaining.
Well done.
Spike down B.
Fall back.
Cage triggered. Cage triggered.
Spike down A.
Here. Tripwire destroyed. The hunt begins.
Spike planted.
Reyna killed.
One enemy remaining.
Just like the sunrise, you know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.